สวัสดีครับ เอาวันนี้ผมจะมา ฝึกขึ้นลำนะครับ ฝึกขึ้นลำโดยที่เราจะทำหลายๆแบบ ว่ามันจะขึ้นได้ไหม เราฝึกฝนให้เกิดความชำนาญนะครับ อย่าดราม่านะครับ ขั้นตอนขึ้นแบบธรรมดานะครับ ขึ้นแบบ อันนี้ขึ้นแบบนักกีฬา ทีนี้แบบที่สอง คว่ำมือ ทีนี้แบบที่สาม วัยรุ่น วัยรุ่น ยุค 90 แบบที่สาม ต่อไปเป็นแบบที่สี่ แบบที่สี่ แบ็คสไลด์กับเข็มขัด แบบที่สี่ ทีนี้แบบที่ห้า แบบที่ห้า ทีนี้แบบที่หก แบบที่หก สะบัด เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆนะครับ แบบที่หก เราจับมาปุ๊บ สลับมือ โยนมาฝั่งนี้ ตวัดขึ้น ตวัดน้ำหนักปืนขึ้น ปึ๊บ กำ กำเสร็จแล้วปล่อย ปล่อยพร้อมโยน ทีนี้แบบที่เจ็ด นี่เขาจะจับตรงนี้ แบบที่เจ็ด จับสองนิ้ว นี่แบบคว่ำ ทีนี้แบบหงาย แบบหงาย ใช้แบบนี้ กำแบบนี้ เรากำมา เราดึงมา ดึงมาให้ปลอกมันสุดนี่ ให้มันถอยให้สุด มันจะได้ขึ้นลูกได้ แล้วเราก็ปล่อย แล้วก็จับ ก็ยิง นี่แบบระดับเอว แบบระดับเอวเราชักขึ้นมา นี่แบบระดับเอว โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สวัสดีครับ